เขาคือคิลเลอร์มีดคู่ 6-1 ก็เอาเขาไม่ลงครับเป็นนักฆ่าผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้จะจนตรอกแค่ไหนก็ตามทีครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงคิลเลอร์มีดคู่นักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาครับแม้จะถูกไล่จนตรอกครับเสียเปรียบสักแค่ไหนครับแต่เขาก็พร้อมที่จะยืนหยัดสู้นะก็เราจะพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆของคิลเลอร์นะที่แบบโอ้เฉียดเป็นเฉียดตายมาหลายต่อหลายครั้งนะครับผมมันอึดมากนะไม่มีใครเอาเขาลงจริงเนี่ยต้องมีแต่ลิฟต์เท่านั้นนะที่จะเอาเขาลงได้นะ 6-1 คิลเลอร์ก็เจอมาแล้วนะผมสมฉายาคิลเลอร์มีดคู่ทุยไม่ใช่นะ <laughs> 6-1 ไม่เกี่ยวกับคิลเลอร์นะอ่ะมาดูกันครับว่าเหตุการณ์ที่คิลเลอร์เฉียดเป็นเฉียดตายเนี่ยมันจะมีตอนไหนบ้างครับและเขาผ่านเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นมาได้ยังไงครับเริ่มแรกด้วยสถานการณ์เฉียดตายของคิลเลอร์คือในตอนที่เผชิญหน้ากับไคโดนั่นแหละครับตอนนั้นก็โดนอาภูหักหลังนะครับฮอคินเนี่ยด้วยความสามารถในการทำนายของเขาอ่ะฮอคินก็ทำนายออกแล้วครับว่าโอกาสชนะคือมัน 0% นะผม โอกาสที่จะรอดคือต้องมอบนะครับมอบตัวแต่โดยดีฝากตัวรับใช้ไคโดอะไรกันไปครับแต่ทางด้านคิลเลอร์และยุทธัตคิดนั้นจิตใจแน่วแน่มากครับก็เผชิญหน้ากับไคโดแล้วก็พ่ายแพ้อะไรกันไปครับคือโชคยังดีตรงที่ไคโดเนี่ยพอเอาชนะคนเก่งได้อะเขาจะไม่ได้ฆ่านะครับเขาจะเก็บคนเก่งพวกนี้ไว้เพื่อเอามาใช้งานในอนาคตนั่นเองครับทำให้ยุทธัตคิดและคิลเลอร์ครับถึงแม้ว่าจะโดนเล่นงานซะปางตายนะครับแต่ก็ยังรอดชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับคิลเลอร์เขาต้องการที่จะรักษาชีวิตเพื่อนของเขาไว้ครับก็คือทางด้านยุทธัตคิดนะครับทางด้านคิลเลอร์เนี่ยก็ไปเป็นนักฆ่านะครับยอมให้โชกุนโอโรจินั้นใช้งานโขกสับกันได้อย่างเต็มที่อะไรกันไปครับคิลเลอร์ก็จะเป็นนักฆ่าคามาโซครับคอยจัดการคอยฆ่าคนที่ต่อต้านโอโรจินะครับถ้ามีใครที่เป็นศัตรูของโอโรจิเนี่ยคิลเลอร์ก็จะได้รับมอบหมายให้ไปฆ่าคนคนนั้นครับซึ่งก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีด้วยนะเพราะว่า สร้างชื่อเสียงในฐานะนักฆ่าซะจนคนอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาหวาดกลัวหมดเลยครับมันก็จะมีเหตุการณ์ที่คามาโซหรือว่าคิลเลอร์เนี่ยไปเผชิญหน้าต่อสู้กับโซโลด้วยครับตอนนั้นโซโลก็จะปกป้องฮิโยริกับโตโกะนะครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเป็นทางด้านโซโลนะที่สามารถเอาชนะคามาโซหรือว่าคิลเลอร์ได้ครับแต่ครั้นี้ครับคิลเลอร์เนี่ยพอมาเจอกับโซโลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยครั้งนั้นมันไม่นับได้หรือเปล่าล่ะไม่อยากจะนับเลยเพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยเขาว่ายังไม่ได้ต่อสู้แบบเต็มที่เลยนะเขาใช้เคียวในการต่อสู้เขายังไม่ทันได้ใช้อาวุธคู่มือของเขาอย่างพูนิเชอร์เลยนะครับถ้าเกิดว่าได้ใช้พูนิเชอร์เนี่ยรับรองโซโลไม่รอดแน่นะครับคือตัวคิลเลอร์เองเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าถ้าเขาได้สู้แบบเต็มกำลังกับโซโลนะครับเขาจะเหนือกว่าโซโลแล้วก็สามารถเอาชนะโซโลได้นะครั้งนั้นคิลเลอร์ก็เจ็บหนักอะไรกันไปครับแพ้โซโลแต่ก็นั่นแหละครับผมในการที่แพ้กลุ่มหมวกฟางนะครับกลุ่มหมวกฟางก็จะไม่ได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือฆ่าศัตรูอยู่ดีครับบวกกับตอนนั้นโซโลพอชนะคามาโซได้เนี่ยครับโซโลเองก็ถึงขีดจำกัดตัวเองแล้วครับก็ล้มฟุบหมดสติอะไรกันไปครับโซโลเองก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันนั่นแหละครับเพราะว่าก็โดนคามาโซโจมตีเข้าไปจังๆเหมือนกันครับสำหรับประเด็นการดวลกันระหว่างคิลเลอร์และโซโลครับก็ต้องยอมรับครับว่าถ้า ทางด้านคิลเลอร์เนี่ยได้ใช้อาวุธคู่มือของเขาจริงๆนะเขาก็คงไม่ได้แพ้โซโลง่ายๆอย่างที่เจอกันในครั้งแรกจริงๆนี่แหละครับแต่ถ้าพูดถึงว่าจะสามารถเอาชนะโซโลได้ขนาดนั้นเลยไหมมันก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับพอถ้าเกิดว่าเทียบในผลงานระดับเดียวกันนะยกตอนที่สู้กับไคโดเป็นตัวอย่างครับเราจะเห็นได้ชัดครับว่าคิลเลอร์ก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะแต่ที่ดีกว่าชัดๆได้น้ำได้เนื้อกว่าเลยเนี่ยก็คือตัวโซโลนะครับที่ต่อสู้กับไคโดกดดันระดับจักรพรรดิได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับความเฉียดตายอีกครั้งหนึ่งของทางด้านคิลเลอร์ครับคือเขาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของโชกุนโอโรจิไม่สำเร็จนะครับก็เลยถูกส่งตัวมาที่เหมืองนักโทษให้ควีนกระทำชำเราครับคิลเลอร์นั้นกำลังถูกประหารด้วยการถ่วงน้ำให้ตายครับซึ่งก็โอ้โหถ้าเกิดว่าโดนจุ่มน้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมอีกไม่นานนี่คือตายแน่นอนครับ แต่ดวงคนมันจะรอดแล้วดวงมันแข็งเหลือเกินครับเพราะว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าบิ๊กมัมบุกเข้ามาที่เหมืองนักโทษครับบิ๊กมัมก็อาละวาดกันยกใหญ่กันไปครับหาถั่วแดงต้มกินไม่ได้นะ <laughs> อาละวาดยับนะ จากการที่บิ๊กมัมอาละวาดนะครับก็ทำให้การประหารของคิลเลอร์และยุทธัตคิดเนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ครับก็เลยรอดตายอีกแล้วนะครับแขวนพระดีนะครับรอดครั้งแล้วครั้งเล่าครับแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ล่าสุดนี้เลยครับเหตุการณ์ที่คิลเลอร์เผชิญหน้ากับฮอว์คินครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่โคตรจะเสี่ยงตายครับเพราะในตอนแรกนะตอนที่คิลเลอร์เผชิญหน้ากับฮอว์คินนะฮอว์คินคือทำนายไว้ก่อนเลยครับว่าโอกาสตายของคิลเลอร์เนี่ยสูงถึง 92% นะผมโอ้โหเยอะมากนะ โอกาสรอดมึงแค่ 8% เท่านั้นนะครับผมเรียกว่าเตรียมตัวแพ้ได้เลยครับแล้วจากการที่ฮอว์คินพูดแบบนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปตามที่ฮอว์คินพูดสูงมากครับเพราะว่าในการเผชิญหน้าดวลกันของสองคนนี้คือฮอว์คินมันได้เปรียบในได้เปรียบสุดๆนะครับตัวคิลเลอร์เองก็เพิ่งจะบอบช้ำมาจากการต่อสู้กับไคโดครับมาเจอกับฮอว์คินที่มีความสามารถลึกลับพิสดารซับซ้อนนะครับทั้งอมตะตายได้หลายครั้งนะครับมีความสามารถหุ่นฟางที่เอาหุ่นฟางมาช่วยต่อสู้ได้ครับมีการจั่วการ์ดจั่วไพ่เพิ่มพลังในการต่อสู้ได้ครับและที่โกงที่สุดเลยคือเจ้าฮอว์คินนั้นมีการเอาตุ๊กตาฟางของยุทธัตคิดนะครับมาใส่ในร่างกายของตัวเองครับทำให้ damage ที่ฮอว์คินได้รับมันจะส่งไปยังยุทธัตคิดครับทำให้พอมาถึงช่วงการตัดสินนะคิลเลอร์เองก็ไม่สามารถที่จะลงไม้ลงมือในการฆ่าฮอว์คินได้แบบเด็ดขาดสักทีครับเพราะถ้าเกิดว่าฆ่าฮอว์คินตายเนี่ยเดี๋ยวคนที่ตายมันจะเป็นยุทธัตคิดครับแต่แล้วในท้ายที่สุดครับนักฆ่าคิลเลอร์คนนี้ครับสมกับฉายาเครื่องจักรสังหารครับเขาเลือกที่จะเสี่ยงครับแล้วก็โจมตีใส่ฮอว์คินครับก็ได้ค้นพบครับว่าพลังอมตะของฮอว์คินนั้นก็มีช่องว่างที่พอจะให้เล่นงานได้เหมือนกันครับก็คือทำการตัดแขนฮอว์คินซะนะครับโดยแขนข้างซ้ายของฮอว์คินที่โดนตัดไปเนี่ยไอ้เจ้ายุทธัตคิดมันไม่ได้มีแขนซ้ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแขนขาดแล้วก็ใช้แขนเหล็กนะครับ damage นั้นก็ส่งไปที่ทางด้านฮอว์คินเต็มๆครับโดนตัดแขนขาดอีกคนนึงอะไรกันไปครับขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมแขนขาดนะ การ์ตูนเรื่องนี้คนแขนขาดนี่แม่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่คิลเลอร์เนี่ยรอดพ้นจากความตายครับแล้วก็ยังได้รับชัยชนะอย่างงดงามครับผมแหมถูกไล่จนตอกแบบจนตอกจริงๆนะโหถึงขั้นที่ว่าจะยอมให้ฮอว์คินกระทำชำเราครับเพื่อที่จะให้ฮอว์คินเนี่ยปล่อยยุทธัตคิดไปสักทีหนึ่งครับผมแต่มันจนตรอกแล้วจริงๆครับคิลเลอร์มีดคู่ของเราก็เลยจัดการสวนกลับฮอว์คินซะเลยครับเป็นฮอว์คินนะที่พ่ายแพ้ไปครับมาถึงตรงนี้ครับต้องบอกว่าคิลเลอร์เนี่ยถึงแม้ว่าบทไม่เด่นมากครับแต่พอมีบทเนี่ยก็จะเห็นว่าทำผลงานได้ดีและค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันครับในตอนที่ต่อสู้กับโซโลถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบนะแต่ก็ยังมีการสร้าง damage หนักๆใส่โซโลได้ครับตอนที่ต่อสู้กับไคโดครับก็จะมีท่าโจมตีเท่ๆใส่ไคโดเหมือนกันครับหรือแม้แต่ตอนต่อสู้กับฮอว์คินครับก็พลิกสถานการณ์พลิกนรกนะครับสามารถชนะฮอว์คินได้ครับผลงานโดยรวมนะผมชอบมากกว่ายุทธัตคิดกัปตันของเจ้าคิลเลอร์สิอีกนะ ยุทธัตคิดเนี่ยอาจจะมีฉากเด็ดๆหรือการสร้าง damage หนักๆใส่จักรพรรดิเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนเท่ากับทางด้านคิลเลอร์ด้วยซ้ำไปนะคิลเลอร์ก็ยังดูดีกว่านะครับแต่ตอนนี้นะก็ในตอนต่อๆไปเนี่ยเราคงจะได้เห็นยุทธัตคิดต่อสู้กับบิ๊กมัมได้แบบเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะครับก็ต้องดูครับว่ายุทธัตคิดนะที่แหมอุตส่าห์มีดีกรีเป็นกัปตันของคิลเลอร์อีกทีนึงครับจะสามารถโกยแต้มแล้วก็โชว์พลังโชว์ power ให้มันสมศักดิ์ศรีกับการเป็นกัปตันของคิลเลอร์ได้ดีสักแค่ไหนครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าที่ผ่านมาตลอดภาควาโนะนะ คิลเลอร์นี่ค่อนข้างที่จะดูดีกว่ายุทธัตคิดเขานะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของคิลเลอร์มีดคู่ครับชายผู้จนตรอกแต่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับไม่ว่าจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแค่ไหนครับก็ไม่เคยยอมแพ้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ